เออ พอแล้วแม่ หนูเนี่ยหนูไลฟ์แล้วนะ เพราะแม่
เสียบ
ค่ะ
ตัวนี้จะขอมอนิเตอร์ไว้นะคะ
ไลฟ์เพจโรงพยาบาล
อ่า
ติดไว้
ค่ะ
แอนนี่ตัวเองไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูหนูแชร์ของพี่ไปเพิ่มอีก
อ๋อโอเค
แม่ แม่เอา โทรศัพท์แม่แชร์ ออกมาแล้วนะคะทุกคน กูจูนตัวหนู ลูกสาวแม่มาแล้วสวัสดีค่ะแม่ เดี๋ยวทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเรียกคนสักครู่หนึ่งเราแล้วให้เขาตามไปที่เพจพี่แล้วหนูจะลงไลฟ์
อ่ะโอเคได้
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมมาก
ทุกคนค่ะติดติดตามทางเพจโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะคะเพราะว่า แบตหนูจะหมดแล้วอาจจะได้ไปไลฟ์ทางนั้น นะคะ ครูจูนตัวหนู ครูจูนหลอกหนูว่าไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเพิ่นก็ว่าสิกลับบ้านเด้
ที่แรกหนูว่าหนูหนูจะกลับโคราช แต่ ไม่น่าไหวเลย
ไม่เจ็บคุณจุนบอกว่าไม่เจ็บเพิ่นว่า
เอากี่ซีซีค่ะของหนูสามร้อยสามสิบนะคะแม่ไม่ต้องทัดหู สามร้อยสามสิบนะคะทุกคน เป็นแบบ อันนี้ทุกคนอาจจะมองว่ามันบ่ใหญ่แต่ว่ามันใหญ่มันสวยมาก
เดี๋ยวตัวนี้จะ มอนิเตอร์ไว้ก่อนนะ
ได้ได้ค่ะ
หายไปๆนะลูก เดี๋ยวก็สวยก็เริ่มจะบอกว่าสวยมาก เดี๋ยว ประมาณคนสักห้าร้อยคนนะคะตามตามไปที่เพจ
โรงพยาบาลเค
โรงพยาบาล
อาร์เอ็ม
เค อาร์ เอ็ม นะคะ เดี๋ยวหนูจะแชร์ลงหน้าเพจนะคะทุกคน ทุกคนไปเบิ่งในในเพจนั้นเด้ออีหลานแบดเบิร์ดเด้อค่ะ บอถามว่าแอนนี่ฟื้นยัง เลี้ยงลูกไก่ ฟื้นแล้วค่ะ ทีแรกหนูตื่นมาหนูทุกคนหนูไม่รู้เรื่องเลยนะ หนูบ่หูเรื่องเลย
ตื่นมาร้องเพลง
คือแบบว่าหนูหนูไม่รู้เรื่องเลย รู้สึกครั้งสุดท้ายคือตอนคุณหมอฉีดฉีดยานะคะ คุณหมอฉีดยามัน ฉีดยาอิหยังบ่ฮู้ยังแสบๆแหม เข้าอันเส้นเลือด บอสจะมาเยี่ยม ครับ
ก็บอสมาถึงนี่แล้วไงไม่เห็นแล้วอยู่กับเพื่อนเขาน่ะ
ครับ
นุ่นนั่นนุ่นน่ะ บอสมากับนั่นนุ่น
ทุกคนค่ะตามไปที่เพจโรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะคะเดี๋ยวหนูจะ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ลงแล้วเราจะได้โรงพยาบาลก่อน
เฮามัน ใจใจอยู่แล้ว
เอามันเจ็บใจอยู่แหละ โอ้ย
กำลังสวยหนูเอาสามร้อยสามสิบนะคะทุกคนค่ะ จะบอกว่าสวยมาก ทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นมันสวยมากมันสวยแบบ มันเป็นคือจัง หนูเอาไซส์แบบว่าดาราทั่วไปเขา ไอ้นี่กันเลย เพราะว่าแม่
ไอโยชิไอโยชิ
ใช่ใช้ไซส์โยชิแต่อาจจะใหญ่กว่าโยชินิดคือแบบว่าที่ครูจูนไม่เจ็บเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเคยคลอดน้องมัดหมี่มั้งคะ แมนมั้งเพราะว่าเพิ่น อันนั้นมันการคลอดลูกน่าจะเจ็บที่สุดในชีวิตแล้วใช่ไหมแม่ ก็อาจจะใช้แบบนั้น เจ็บนิดเดียวค่ะทุกคนเจ็บคือตอน เจ็บนิดเดียวคือตอนฟื้น ตอนฟื้นขึ้นมาคือเรายังไม่รู้ว่าความเจ็บนั้นมันเป็นยังไง
ตื่นแล้วเหรอครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพะนะนี่
อุ้ย
หัวกากๆไว้น้ำกันนี่คนถ่ายกล้องนะเนี่ยต้องวสันต์คือคนถ่ายแกทุกช็อตเลยอันนี้
อุ้ยได้อยากหัวแค่
เออเดี๋ยวรอดูเลยฝากทางอ่าแอดมินแล้วก็ฝากทางกราฟิกฝากทางคอนเทนต์ด้วยนะคะรีบตัดคลิปด้วย
อุ้ย
เออ
ได้อยากหัวแท้
รีบตัดคลิปลงด้วยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
ป่ะ
พี่โต้ง
เออยังไง
ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูนั่น
อ่าจังใดก็ตามแต่
อิหยังก็ตามแต่
สิอย่างสิเกิดขึ้นอีหยังก็แล้วแต่
อีหยังเกิดขึ้นก็ตามแต่ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
อ๋อไม่ ตอนร้องเพลงว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยพะนะตวงว่า
เอา
ร้องเพลงก็คือแบบร้องชัดแจ๋วก็คือแบบว่าได้เป็นอย่างเลยนะกระฟ้อนมาเลยมีการถามหาอ่าหันไปถามหาพยาบาลว่าพี่คะเพลงต่อไปหนูต้องร้องเพลงอะไรคะ
อุ้ยโอ
อืม้
ย
เออบ่ว่าสิอยากเกิดหยังขึ้นร้องเพลงก่อนพะนะพี่เขาว่าแมน
คนดูเท่าไหร่แล้วคะ
แมนอีหลีสามร้อยจะสี่ร้อยคนแล้วอ๋อเลิศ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 มามามา
ว้า ย คือบอกสู้ฟัง
บอไซพะนะคุณตรงว่าบอไซไห่พะนะ
โอเค
โอด
เจอเลยสพบ้านเป็ด เจอกันเลยสพบ้านเป็ด
เจอกันเลยอ่ะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่าคนมาดูเยอะแล้วเป็นยังไงบ้างอัปเดตอาการหน่อยแล้วก็ถามความรู้สึกแน่ตอบมาได้เลยไม่มีปัญหาความรู้สึกเป็นจังใดตั้งแต่เข่าห้องเลยอ่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เข้าห้องไปเนาะค่ะเนาะ
อ่า
บ่ได้เป็นตาย้านปานนั้นเด้อค่ะทุกคนค่ะ
อืม
มันมันแบบว่าชิลมาก ทุกคนหนูหลับตอนไหนหนูไม่รู้เรื่องเลยหนูบ่ไม่มีความเจ็บอะไรใด ๆ เลยเพราะว่าพี่หมอเพิ่นฉีด
เออ
เพิ่นให้ดมอหย่างก่อดม
อ่า ดมยาสลบ
ดมยาเนาะค่ะแล้วแล้วก็ฉีดอหย่างบ่ฮู้เข้าเส้นเลือดเนาะแล้วมันก็ไหลขึ้นมาทั้งแขนแสบขึ้นมาทั้งแขน
ค่ะ ค่ะ อืม
แสบปุ๊บจำได้ว่ากำผ้าห่ม
อืม
จำได้ว่ากำผ้า
ซ้ำนี่เลย
จำกำผ้าห่มอยู่
อ่านี่ นี่สาธิตได้เนี่ยอ่า
กำอยู่ แล้วก็เพิ่งตื่นมาอีกเที่ยนึงอยู่ไสนี่บ่ได้อยู่ห้องผ่าตัดแล้ว
เออ
แม่นค่ะ
อ่า
บ่ได้อยู่ห้องผ่าตัดแล้วก็เอ้าเขาอยู่ไสนี่
อืม
แล้วก็อาจจะมีแบบความเจ็บนิดนึงเพราะว่ายังยังไม่ชินเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้หายแล้วความเจ็บ
เสียงเบา เอา
ฮัลโหลครับ
ไม่ติดอยู่เดะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินได้ยินไหมคะพี่พี่ได้ยินไหมคะ
แม่เช็คให้หน่อยแม่
คุณแม่เบิ่งให้หนูได้ค่ะ ได้ยินบ่เนาะ
ได้ยินบ่ค่ะ ได้ยินบ่ค่ะ
ไม่ติดอยู่เดะได้ยินได้ยินไหมคะพี่พี่ได้ยินไหมคะ ได้ยินแต่เสียงหนูเดี๋ยวหนูเอาเสียงหนูออกก่อน
เบานิดนึง
ว่าสั่นถอดออกบ่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของตัวเองเดี๋ยวของพี่ก็เอาเก็บ
แม่ได้ยินไหม
หน้าสดยังสวย เออ
แม่ได้ยินไป
อ่ะตัวเองพูดเลย
โอ้ยทุกคน
ก็ได้ยินแต่เบาๆก็ได้ยิน
หน้าสดยังสวย เออ
แสดงว่า มันบ่ได้ยินคือเก่า
ไม่ไม่ติดนะ
เอาพูดแรงๆ
ตัวเองลองพูด
ฮัลโหลครับ
อ่ะเปิดเพิ่มสุด
น่าจะไม่
อ่ะแม่ลิซ่าบอกว่าไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
แต่พี่เปิ้ลบอกว่าได้ยินชัดเออได้ยินเสียงพี่ชัดเสียงน้องเบาของน้องแอนนี่เบา
สวัสดีครับ ไม่ได้ยินจริงๆ
ไม่ได้ยิน
เพราะว่าหนูพูดหนูพูดหลายอยู่เด้
เสียงน้องแอนนี่เบา
แป๊บนึงนะคะ ขอเช็คก่อน ตัวเองลองพูดเรื่อยๆดิ
น้องคนเกษตรวิสัยอ้ายพนมไปบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ่น้องน้อย งาน
อันนี้เหรอ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเริ่มใหม่เนาะ
โอเค มา เริ่มใหม่อ่ะจังไหนก่อเข้าห้องเป็นจังไหน
อันดับแรกเข้าห้อง แม่ระวังมันสะท้อน
ของแม่ก็ได้ยิน
อันดับแรกนะคะ หนูเข้าห้องไปปุ๊บ ความรู้สึกก็คือไม่มีความกลัวอะไรเลย หนูแฮงอยากฝ่าวเหตุทุกคนค่ะ เราคือแบบว่า คุณหมอก็ให้ดมยาสลบเนาะแล้วก็ฉีดอหย่างบ่หูเขาเส้นเลือดหนูแลนคือว่าหอดมองนี่ แลนมาหอดมองพี่ปุ๊บมันแสบ มันแสบปุ๊บหนูก็เลยกำไว้
อืม
ความรู้สึกสุดท้ายคือการกำผ้า
อ่า
แล้วก็ bye bye
จำนี่เลย
ซ้ำนี่เลย
แล้วเรา
รู้สึกอีกเทียนึงอยวนห้องพักฟื้นแล้ว
อ่า
แม่นค่ะ ก็
นี่
ความรู้สึกแล้วเออแม่ไม่ใช่จูน ไม่ใช่จูนตัวหนู
เออ
คู่จูนตัวหนู แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีความเจ็บแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้คือแบบว่า โอเคแล้วชิลแล้วใครบอกว่ารถสิบล้อทับ รถจักรยาน
จักรยานจะขั้นบันเนี่ย
ห้าร้อยคัน ล้อเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ มันมันเจ็บหน่อยอยู่ด้วยค่ะเนาะหนูก็เคยเฮ็ดจมูกอยู่
ค่ะ
หนูเคยทำจมูกอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เจ็บปานนั้นเนาะค่ะเนาะ
อืม
พี่ๆพยาบาลดูแลดีมาก
อืม
ดูแลดีแบบว่าแบบ ดูแลดีอีเลียค่ะ ทุกคนค่ะ แบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนี่หนูให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุณหมอ แต่ว่านมหนูสวยมาก นมสวยมาก มากแบบมาก มันไม่ได้ใหญ่เกินและไม่ได้เล็กเกิน มันพอดีเลย มันพอดีสำหรับหนูมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าทางเอ่อทางเพจจะลงอยู่อยู่ใช่ไหมคะ ทางเพจสิลงอันให้เบิ่งอยู่แมันบ่ค่ะ
แมนค่ะแมน
เดี๋ยวทางเพจจะลงให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ สวยอีหลีสวยแบบ มัน เป็นสิ่งที่หนูอยากได้เลย มันพอดีมาก ทุกคนค่ะ
นี่ค่ะรบกวนจับกล้องให้แป๊บนึงค่ะ
ก็ดังอยู่นะ
ดังไหมหนูก็ว่าหนูได้ยินอยู่นะแต่บางคนไม่ได้ยินคุณแม่ถือแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปใหญ่ไม่ให้น้องก่อน
มันก็ว่าดังอยู่
น้องคนประเทศ
นี่แหละค่ะเพลงนี้เลยเป็นเพลงที่ โทษนะคะเดี๋ยว
จิตใต้สำนึกหนูเพลงนี้เหรอ
ใช่